ปิดหน้าไว้
เฮ้สวัสดี สวัสดีชาวโลก
สวัสดี
ตอนนี้อยู่ที่
ตอนนี้อยู่ที่ เอ็ม บี เค
อ๋อ
Hall ไม่ใช่
เอ็ม บี เค Hall บ้า
เอ็มบี เค
นี่มันคนยุคเก่ามากอะใช้คำว่า เอ็ม บี เค Hall เออ
คัดคัดเอาใหม่
ตอนนี้อยู่ที่มังคองเนาะ
ใช่
นี่ เรามางาน SPYxFamily Pop Up Store in Thailand
Pop-up Store นี่งานมีตั้งแต่วันที่หนึ่ง
นี่
หนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้
ซึ่งวันนี้ก็คือวัน
ถึง ถึงสามสิบจูน
ซึ่งวันนี้วันของ
วันนี้คือวันของชนใช้แรงงาน อย่างเรา
<laughs> น้องมาคนถูกใช้แรงงาน
เออ ใช่
ไม่ใช่
คนถูกใช้แรงงานแบบเรา
ไอ้กรรมกร
ใช่ เป็นหนึ่งในกรรมกรที่ได้หยุดในวันนี้
<laughs> น้องน้องที่ออฟฟิศถามว่าพี่พี่ทำไมวันนี้ถึงได้หยุด ไอ้พี่เหมียวก็ตอบไปว่า ก็มันแรงงานไง
อืม
เอาหรอแล้วพวกหนูใช่พวกมึงแหละคือแรงงานพวกมึงคือกรรมกรพวกมึงเลยได้หยุด
ยังไม่รู้ตัวอีกเนี่ยเหรอ
เออมันก็งงเอาหรอเราอยู่ทุกปีหรออ๋อใช่หยุดมานานมาก
อันนี้น้องทำงานปีแรกหรือเปล่าก่อน
ทำงานตั้งนานแล้วมันคงลืมแหละแต่ว่า เอาจริงๆนะพวกมึงคือกรรมกรไอ้ที่บอกว่าแบกหามมาคือชนชั้นเดียวกันหมดเลยกับพวกเรา
ใช่แค่
เราไม่ได้ดีกว่านะ
แค่ทำงานคนละอย่าง
เออเราไม่ได้ดีกว่านะเดี๋ยวเคลียร์ก่อนไม่ใช่แบบเฮ้ยเราไม่ดีกว่าไม่ใช่เรานี่แหละคนชนใช้แรงงาน
เออ ใช่
อ่ะนี่
อ๋องานมีตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษอ้าว วันนี้วันแรกส
อ้าวิใช่วันนี้วันแรก
หนึ่งเมษถึงสามสิบจูน
ใช่
อยู่ที่ เอ็ม บี เค Center ชั้นสี่จ้ะ
นึกว่า เอ็ม บี เค Hall อีก จริงๆต้องเรียกฝั่งนี้คือฝั่งอะไรฝั่งโตคิว คือฝั่งโตคิวโตคิวปิดไปต้องนานแล้ว
ใช่เมื่อกี้เดินหาตั้งนาน ก็เรียกตามความเคยชิน คนทุกคนก็ชินว่าตรงนี้มันคือฝั่งโตคิว
เราเรียกฝั่งดองกี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
นี่ <laughs> เรียกเรียกว่าฝั่งดองกี้น่าจะน่าจะดีกว่ามั้ง
ดองกี้ดองกี้ดองกี้เพลงมันจะหลอนขึ้นมาเลยนะ
<laughs> พอเหอะ พอเหอะ
น่ารัก
นี่สนธยาอันเนีย ยอก มันอ่านว่าอะไรยอยอ ยอฟอฟอเจอร์ นี่อันนี้น้องชายมัน น้องชายของนางเอก
อ๋อ ไอ้ ไอ้นี่เด็กที่ซื่อบื้อนะ
<laughs> เออใช่ใช่
ไอ้บ้านรวยอ่ะ
นี่ นี่ไง
อันนี้เราเข้าไปถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ
เออเข้ามาเลยมาเดี๋ยวถ่ายรูปมาเอากล้องมา เดี๋ยวถ่ายรูปให้
โทแบคโคนี่ใครอ่ะ ไม่รู้จัก
เพื่อนมันเพื่อนของพระเอก
อ๋อ มันคือเพื่อนพระเอกที่
ใช่ที่เป็นนักสืบเหมือนกัน นี่เรามาเพราะว่าเราเป็นพวกผู้หลงไหลอันเนี้ย เด็กเด็กเปรต
ไม่อ่ะ จริงๆ ตอนแรกชอบฉากเนี้ย
ฮะ
ชอบฉากเนี้ย
เอาดิไม่ใช่ ไม่มีคนนะถ่ายก่อนนะ ดีจัง
บังไหมอ่ะ
หนึ่งสองสาม นี่ใครมาแล้วก็ถ่ายถ่ายรูปหน่อย จังหวะที่คนเข้าไปหมดแล้วมันจะโล่งๆเอาฝั่งนี้ได้ไหม
ไม่เอา
อ่าไป
ไม่อิน
นี่ Spy Cross Family
อันไหนไม่อินไม่ถ่าย
ไม่เคยดูครับคนนี้ไม่เคยดู
เอ้ยฉากนี้เขาได้ดู
อ๋อ
ที่มันไป ไปเที่ยว
เดทแรกไงเดทแรกกับครอบครัว
โอ้มีปิกนิกด้วย
อืม อันนี้ก็จะแบบเป็นห้องที่แบบรวบรวมรูปเนาะ เป็นแกลเลอรี่นี่
ไอที่ดูดูนี่คือ กูได้ดูสักกี่ฉากวะ
อืม ไป
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นแบบโปสเตอร์หากินแน่เลย
ใช่
อ๋อ เสียดาย อุ้ยอันเนี้ยสวย
มา จะถ่ายให้ไหม
อ๋อทำไมกดไม่ได้วะ
อ่ะ
น่ารัก
อืม ไป
ทำไมอันนี้ดูดูเหมือนเด็ก เด็ก เด็กกว่าปกติ
ก็ประมาณนี้แหละ มันก็เด็กแหละ เนี่ยมีแค่เนี้ยแล้วก็เป็น
อ้าว
Pop Up Store ไง
หมดแล้วเหรอ
เออเนี่ย Pop Up Store ของขายของ ไปดูนี่ว่ามีอันเนี้ยแล้ว
แต่เมื่อกี้ฉากไอ้ตรงที่เขาซ่อมอยู่อ่ะนั้นน่ะ
ก็ไม่มีอะไรเนี่ยมีแค่เนี้ยนี่ก็แบบ
อุ๊ย ร่มใสอันนี้ ร่มนี้ใช้ได้แค่หน้าฝน
โอ้หน้าร้อนก็ใช้ได้
โอ้โห แดดทะลุถึงไหนตอนไหน
ไม่จริงๆอ่ะ
ถึงไหนตอนไหน
น่าซื้อมาใช้หน้าร้อนเว้ยเพราะว่าอ้วนคิดดูเวลาอ้วนกลางเสร็จใช่มันมีแดดใช่หน้าอ้วนจะไม่ดำเพราะว่าเวลาถ่ายรูปมันก็จะสวยใช่ไหม
หรอ จ้ะ หน้ามีแสงลง
สักอันไหม เนี่ย
หน้ามีแสงลงแต่จะดำด้วยแดดอะจ้ะ
อืม เฮ้ยถุงถุง ถุง
ถุง
ถุงน่าสนใจถุงนี่แหละ
ถุงช้อปปิ้ง มีแก้วด้วย
อือหือ นี่ stand
ให้ทายว่าให้ทายว่าล่มเมื่อกี้เท่าไหร่
ไม่รู้
เดี๋ยวไปดูราคากัน
แต่ให้เอาก็ซื้ออุ้ยน่ารักอ้วน อาเอ๊ะอาเอ๊ะอาเอ๊ะ
อ๋อ <laughs> ตาเหลือกใช่
เฮ้ยโอเคน่ารักว่ะร้อยห้าสิบอันนี้มันเป็นอะไรเป็นสติกเกอร์หรือเป็นอะไร
อื
เฮ้ยถ้าเป็นสติกเกอร์นี่เอานะ
ม
อ่านดิ
เป็น magnet ป่ะข้างหลังเป็นสีดำอ่ะ
อ๋อเหรอจริงเหรอ magnet เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ magnet มั้งน่ารักดี
เนี่ยด้านหลังมันเป็นสีดำอ่ะ
เอ้ยน่ารักอ่ะถูกใจ
แต่ไอ้เนี่ยอันสไตล์เนี้ยสไตล์แบบของญี่ปุ่นเลยเนาะเป็น stand ตั้งเนี่ย
เออญี่ปุ่นชอบ stand
โอ้ยอันนี้อันนี้เป็นแบบกระดาษโน้ต
ไม่เคยใช้อะเด็กกระดาษ
เขาเรียกว่าเกินวัยละ
อันนี้อะไรอะน้อง magnet เหรอ
เห็นไหม
อืม หนูสติกเกอร์อะช่วงนี้บ้าสติกเกอร์
เฮ้ยอันนี้เป็นแบบหนาๆด้วย
อะไรเป็น magnet เป็น
เป็น
magnet เหรอ ไม่ใช่เป็นแบบตั้งธรรมดาเนี่ย การ์ดของขวัญไง Happy Birthday Happy Birthday
เนี่ยอันนี้สไตล์แบบญี่ปุ่นเลยเนาะ
อืม
เป็นส
ปุ้ยซื้อพัดดิพัด
เป็น stand ตั้ง
พัด
ไหน มันพับไม่ได้อ่ะ
อ้าวแล้วพัดอ๋อพัดที่อยู่ใน ที่อยู่ในกระเป๋าพับได้ใช่ไหม
อืมไออย่างนี้มันพับไม่ได้ไงเวลามันมันไม่สะดวกกับการพกอ่ะ
อืม
นี่มีแก้วด้วยนะ
เฮ้ย
เราจะมีแก้วสักกี่ใบก่อนนี่เขา
โอ้ไม่ไหวว่ะแก้วเยอะเกินเออแก้วเยอะเกิน
จับได้ใช่ปะ วิน่ารักนะว่าไป
เออแก้วเยอะเกินไม่ไหวยอมแพ้
ใหญ่ด้วย
เนี่ยพัด
เอ้ยแต่น่ารักนะนี่ ไอ้ Spy Family
เอเทนมันใช้สมุดปะวะซื้อสมุดอันเนี้ยไปให้มันเนี่ย เนี่ยพัดพัดอันเนี้ยน่ารัก
อันเนี้ยเป็นแม่มดเหรอ
<laughs>
หูอะไรหูแมวเหรอ
แองเจอใส่หัวเจอที่ไหนก็ใส่ <laughs> ใส่ทุกที่เลยตั้งแต่ดิสนีย์แลนด์ยันยูนิเวอร์แซลเจแปนแฮร์รี่พอตเตอร์
ก็เขาทำมา เขาทำมาให้ใส่อ๋อนี่ถังขยะในรถ
โอ้ย
อันนี้อะไรเอ่ย
ติดตั้งยากไปหน่อย
อันนี้เอาไว้ทำอะไรวะ อ๋อเป็นโถสุญญากาศ
อืม
โถสุญญากาศ
เป็น Spy x Family นี่
เนี่ยล่มมาดูราคาดิ ให้ทายก่อนทายก่อน
สามร้อย ไม่เกินโอชา ไอชา
ค่าลิขสิทธิ์
ราคา
เก้าร้อยห้าสิบบาท
มึงดูราคาเยนด้วยไม่เพราะว่าราคาที่ญี่ปุ่นประมาณสองร้อยถ้าเป็นล้มใสธรรมดานี่มึงปั๊มลายไงก็ถูกแล้วประมาณนี้แหละ โอ้ยหนังสือ
อ๋อมันเป็นการ์ตูนปะ
อ้าวก็มังงะไงมันมันเป็นมังงะ
อุ้ยเอาเอาไมค์ส่วนตัว
เฮ้ยมันคืออะไร
ไมโครโฟนไง
จริงเหรอ
มันเป็นไมโครโฟนกับลำโพงไง
หรอ เฮ้ยปุ้ยเอาไหม
เอาไปตั้งที่ที่โต๊ะทำงานเหรอ
โอ้โหแต่ใหญ่ไปสำหรับโต๊ะทำงานออฟฟิศไอ้ที่เนี่ย
ไม่เนี่ยโต๊ะโต๊ะทำงานที่บ้านอะ
ไม่ได้ใหญ่
ยาวเกิน
อย่าต้องอันนี้
นี่ต้องอันนี้
อันบน
ต้องพับ
ไม่ต้องอันบนเนี่ยได้พอดี
น่ารัก
นะพอดีเลย เฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยอันนี้ดี
เออใส่ชุดหวานแหวว
อันเนี้ยดำเลยอ่ะ
เจอราคาแล้วจะจอดไหม
เฮ้ยก็ประมาณสัก
ให้ถ่าย
สี่ร้อย
เท่าไหร่นะ
สี่ร้อยป่ะ
บวกค่าลิขสิทธิ์ยัง
บวกแล้วห้าร้อยแปดสิบโอเค
บ้าแล้วเจ็ดเก้าเก้าเว้ย
อ๋อเหรอ ใจร้ายจัง
ราคาที่ว่าต้องบวกเข้าไปอีก
อืม อันนั้นเอ่อจิ๊กซอว์
เอ้ยอันนี้เท่เนี่ยอันนี้เท่เป็นพ่อแม่ลูก
อืม เฮ้ยแต่เขาจะบอกว่ามันปริ้น
เอ้ยมีกระเป๋าเดินทางด้วยอ้วน
มันปริ้นมันปริ้นสวยนะ
อืม
ปริ้นสวยกว่าไอ้ดราก้อนบอลเขาดราก้อนบอลเขาอะปริ้นไม่ละเอียดเท่าเนี้ย
มันจับแล้วมันจะสักๆใช่ป่ะอันนั้นอะ
ไม่ใช่ไอ้เรื่องสักอย่างเงี้ยโอเค อันเนี้ยอันเนี้ยพื้นออกเป็นแนวยางซะด้วยซ้ำเนี่ย
โอ้ยอันนี้ข้างล่างแบบหนึบมากอะ
ไม่เหมือนกันเหมือนกันเลยอ้วนเพียงแต่ว่าอยู่คุณภาพปริ้นอันนี้ปริ้นดีปริ้นคม
เอาเป๋าเดินทางไหม
บอกเดินทาง
น่ารักเลย ไซส์นี้ขึ้นเครื่องได้
คิวพอสเกต เฮ้ยราคาโอเคว่ะ
เอ้ยอันนี้อันนี้แบบว่านอน
ถือว่าถือว่าโอเคไม่แพง ปรากฏว่าของนี้เสือกแล้วไม่แพงมาก
แม่แม่กับพ่อแบลมากอะ
โอ้
สรุปไม่ต้องถอไปถึงญี่ปุ่นหรอกซื้อที่เมืองไทยอะราคาดี
เออราคาเออพวกนี้ราคาเมืองไทยดีกว่าอยู่แล้ว
ไหม อ๋ออันนี้มันคอลเลกชันของหวานที่วันนั้นไปดู
อืม โอเคนะสามร้อยแปดสิบ โอเคนะ
ที่วันนั้นดู
ก็น่าจะเอาของแบรนด์พอสโตมาขายเลยอ่ะ
อืม อันนี้
เป็นของไทยปะ
อันนี้อะไรเอ่ย
ใช่ของคนนำเข้าเป็นแบรนด์พอสโต ดิมทอยเอาเข้าเนี่ยราคาเท่าดิมทอยเลย
อันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มเหมือนกันใช่ไหม
อืมไม่อันนี้ไม่ใช่กล่องสุ่มที่เป็นมินิคิวพอตเกต
อ้าวแต่มันมีมันมีสาม
ไม่เป็น เออ มันต้องเลือกมันมีทั้งหมดสามตัว
เออก็มีมีสาม
ไม่นี่ไงก็ได้ตัวนี้ไง
มีสามอิริยาบถ
ได้ตัวนี้ไง
อ๋อเป็นตามหน้ากล่องเลย
ใช่ตามหน้ากล่อง นี่ไงมันเขียนแล้วเนี่ย A B C เห็นไหม
อ๋อ
คุณก็เลือกเอาเลยว่าชอบตัวไหน
เฮ้ยอันนี้น่ารัก เป็นเป็นช้อนส้อมพกพา <laughs> กล่องเล็กด้วยนะสะดวกอ่ะเออ
อืม
ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นมันจะเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมเนาะ
อืม
ออกแนวแบบนี่หน่อย
โอเคอยู่
มีตะเกียบด้วยมีช้อนมีตะเกียบ แต่อย่างนี้มันไม่มีส้อมเปล่าวะ อยากรู้ต้องเปิด
โอ้ดีดูคนเต็มเลย คนรอจ่ายเงิน
อุ๊ยอุ๊ยตกใจ อ้าวมันไม่มีส้อมว่ะมีแค่ช้อนกับตะเกียบ
อืม อืม เนี่ย
ไอเพนกวินนี่มันโผล่มาตอนไหนหรอกับไอเนี่ย
เป็นไอ้นี่เป็นเป็นหมอนเป็นตุ๊กตากับเป็นหมอน
ตุ๊กตา
น่าจะใช่นะถ้าจะไม่ผิดเอาไว้โดนซ้อมอ่ะ
อันเนี้ย นี่ถ้าเป็นแบบพับได้นะซื้อเลยอ่ะ นี่ถ้ายังเรียนอยู่นะอีแฟมพวกนี้แม่งเสร็จโดนโดนสอยแล้ว
อืม ถูกใจเลยเนาะ
เออ นี่นี่ถ้าสมัยก่อนคอมพิวเตอร์ยังไม่ได้แบบว่าไอ้นี่มากนะสมุดนี่โดนสอยเหมือนกันนะ
โอ้สมุดก็สวยเนาะ
<laughs> เออ แต่พอใช้คอมพิวเตอร์ปุ๊บแม่งสมุดกูไม่ได้ใช้เลย
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหน พวงกุญแจปะ
หรอ
อืม เนี่ยมันมีที่ที่มีที่คล้อง สมุดน่ารักอะ ไม่มีตัวอย่างให้ดูข้างในเหรอวะ นี่ถ้าเราเปิดเขาจะว่าไหม
ว่าดิ
แต่มันไม่มีตัวอย่างให้ดูอะ อยากรู้ว่าข้างในเป็นแบบเรียบๆหรือมีเส้นบรรทัด
อืม ไปดูด้านหนุด้านด้านหลัง
<laughs> นานๆทีจะเห็นหน้าแบบนี้หน้าแบบนี้ดูทะลึ่งอะ
ไปอ้อมด้านหลัง
<laughs> หน้าแบบเจ้าเล่ห์แห่ๆอะไร
หน้านี่คือหน้าฝึกยิ้ม
อ๋อเหรอ
หรอ
<laughs> ตลก เป็นเป็นการยิ้มที่ฝืนมาก
ขอโทษนะครับ
โทษนะคะ
ซื้อไหมตุ๊กตา
โอ้โหเต็มบ้านเลย
หยิบไหม เอาไปไว้ในรถไง เนี่ยเอาไปไว้ในรถได้พอดีเลย
เอ้ยมันมีหางด้วยอ่ะไอ้ยมันเป็นมังกร
เออ อ๋อเหรอนึกว่าแมว
ใช่ไหมเออ เอาอาจารย์นี้ค่ะ
เอาไหมเอาไปไว้ในรถ
อาจารย์นี้
เอาไว้ในรถไหม
ไม่มีน้องหมาตัวใหญ่มั้งเหรอ เนี่ยมันเหมือนเป็นมังกรไหมมีปีก
เออราคาเท่าไหร่ ไม่บอก น่าจะอยู่ตรงแปะที่ถุงมั้ง
ฮึบ
อันนี้หมอน โอ้ยที่รองนั่ง
อันนี้หมอนผ้าห่มปะ หมอนผ้าห่ม
เนี่ยอันนี้ที่รองนั่ง เอา
สงสงสารนะอย่าเอาไปลองนั่งเลยเป็นเบาะรองหลังได้ไหม
อืม อืม โอ้
เฮฮัลเลฮัลเลวังกาย
จะเดินเข้า อืมโอเค
นี่เป็นหมอนผ้าห่ม
อืมอืม
น่ารักปะ แม่แม่นั่งขี่หลังฉลามเลยอะ
อันนี้ก็น่ารักนะ
นี่เบาะรองหลัง
แต่หมอนเราก็เยอะจริงๆอะนะ
หมอนพวกนี้มันหมอนกอดอะ
เนี่ยหมอนเหมือนข้างบนแล้วแหละเมื่อกี้ชี้ให้อ้วนดูแล้วข้างบนก็สวย
แบบกอดเล่นๆอ่า
นี่มีรองเท้าด้วยฮะ นี่กล่องสุ่ม
อ่ะกระชับป้อง
นี่ไงกาชาปองวันนั้นเธอ
วันนั้นก็
โอ
คอลเลกชันนี้ปะวะ
้
คอลเลกชันไหนวะที่มาจากญี่ปุ่นอันนี้ปะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
หรืออันนี้วะอันนี้ปะ
เออประมาณ
ที่ ที่แบบอุ้ยอยากได้ตัวข้างบนอยากได้พอมาปุ๊บอ่ะแม่งเสือก
ไม่ใช่นี่สี่ร้อยเยนเองวันนั้นห้าร้อยเยน
เสือกได้เสือกได้เป็นพวงกุญ
วันนั้นห้าร้อยเยน
อุ้ยวันนั้นเราได้พวงกุญแจหรือเข็มกลัดนะเข็มกลัดใช่ไหม
ใช่แต่มันห้าร้อยเยนไม่หรอมันไม่ใช่สี่ร้อยไม่หรอ
แสดงว่าไม่มี ไออันนี้ไหม
ใช่ไหม
ไม่ใช่นี่สี่ร้อย
เออใช่นั่นแหละ เพราะว่าวันนั้นสี่ร้อยเยนหรอ
อันนี้ที่ลองกินข้าว
อืมพี่ลองกิน
ที่ลองกินข้าว
น่ารักดี
โอ้ยมีกระเป๋าด้วยวะ
อืม
พับเก็บ พับเก็บได้หนักแล้วเนี่ยว่าไป
เนี่ยแก้ว แก้วบ้านเรานี่แม่งเยอะจริง แก้ว SPYxFamily นี่กระเป๋าใบนี้สวยนะวัน
เอาไหม
เอาไปทำไม
เอาไปใช้
นี่อย่างเธอต้องนี่ กระเป๋าอันเนี้ย
ใส่ของพอไหมกัน
เออโอเค นี่กาชาปองเต็มเลย
แต่เขาก็ดีนะเขาทำกระเป๋าทรงผู้ชายออกมาด้วยเนาะ
หืม
ทำกระเป๋าทรงผู้ชายออกมาด้วย
อืม
แต่ไม่ใช่หนังนะ
กระเป๋าเจ้าของหนังเจ้าของในเรื่องไง
เอาเหรอ
น่าจะ มีเสื้อ
มีเสื้อด้วยแต่หน้านี่ตลกจริงอะ
ชอบชอบหน้าเนี่ย
เอ้ยอันนี้สวย
นี่ไงกระเป๋าเมื่อกี้ที่ให้ดูนี่ไง เนี่ย
เออตอนตอนแรกดูในถุงมันดูเหมือนแบบไม่ไอ้นี่อ่ะ
กันน้ำนะเว้ย กันน้ำด้วยนะ
เออถ้าอย่างเงี้ยกันน้ำ
สวยเลยใบนี้ก็สวย
โอ้โห
ติดหนึบจริง
แควกแน่นมาก
คือรับรองว่าขโมยจะขโมยปุ๊บอ่ะ
ได้ยินเสียงก่อนถ้าหูไม่ตึง เป็นช่องเดียวใหญ่ๆนี่อ้วนข้างในเป็นช่องเดียวใหญ่ๆเออก็กว้างนะว่าไป
อืม ใช่ อืม โอ้แต่หน้านี้มันน่ารักจริง
ตลกอะ <laughs> เอาไหมดูไซส์ให้
มันเป็นหน้าแบบอะไรนะจะจะหลอกจะหลอกไอ้ดัมเมียนอ่ะ
<laughs> แต่หน้าแบบว่าหน้าดูเจ้าเล่ห์อะ
นี่มี lucky bag ด้วยนะ
เอาไหมดูไซส์ให้
ที่นี่มี lucky bag ด้วยว่ะปุ้ย
มีเอ็กซ์ แอล อ๋อเหรอ
เออ ถุงสุ่ม
ใหญ่สุดแค่เอ็กซ์แอลเหรอ
เปิดมาอาจจะช็อก
โอ้นี่ มี สาม เอ็กซ์ แอล ด้วย มีไซส์ใหญ่
ไม่เอาไม่ซื้อ
ห้าร้อยบาท
ซื้อเยอะไป
แต่สีนี้สวยนะสีน้ำตาล โอ้ยเขียว
นะถูกใจตัวใหญ่นะเนี่ยสามพัน ตัวใหญ่นี้สามพัน ตัวเล็กนี่น่าจะถ้าอย่างนี้ตัวเล็กก็น่าจะประมาณพันห้าหรอ พันแปด
พันแปด
อ่าเกือบเป๊ะละเกือบเป๊ะ stand เหรอ
อ่าเป็น stand อันใหญ่ที่มันโชว์อยู่ด้านโน้นอะ
เนี่ย stand อืม อืม ป่ะ อันนี้โซนที่ขายของหมดแล้วเนี่ยต่อไปเป็นโซนรีสอร์ท
Restaurant มีกิจกรรมปริ้นภาพกราฟิกอะไรด้วยวะ
ไหนไปดูในโซนนี้มีในโซนมีอะไรบ้าง นี่มีเครื่องดื่ม
นี่ว่าน ถ่ายภาพฟรีพร้อมไฟล์ดิจิตอล
มีไอติมมีน้ำ ปะ กินไอติมไหม โอ้สามลูกสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อกี้เขาเนี่ยเขาถือนั่นน่ะ
เราเหรอ
เออมันเริ่มเลย มี backdrop ตรงนี้ด้วย มีโชว์สินค้าหน่อยหนึ่ง อันนี้ backdrop เดียวข้างนอกเนาะไอ้ตรงด้านหน้าเนาะ
น่ะ อันด้านหน้าสุดอะ
ใช่อันเดียวกัน
เออ
นี่แล้วก็โชว์สินค้า เฮ้ยสรุปกระเป๋าดีนะเนี่ย
ก็ดีนะ
เนาะ แต่เราแก่แล้วไม่เหมาะ
ไม่เกี่ยวเกี่ยวว่า
นี่อันเนี้ยแบบหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งตัวแค่เนี้ยตัวจริง
<laughs>
หัวโตอย่างนี้เลยเหรอ น่าจะแบบหัวโตอย่างนี้เด็กขาดสารอาหาร ถ่ายไหมเร็วหมดแล้วเนี่ย หนึ่ง หนึ่งสอง เป็นไงเป็น pop-up store จริง
อืม
พร้อมย้าย ถ่ายตรงนี้ไหม
เอามุมตรงไหน
เข้ามุมเลยเข้ามุมเลยนี่ หนึ่งสองมุมนี้
หน้าเวอร์หวังมาก ต้องไปอยู่ตรงไหนวะ ต้องอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ไปยืนตรงกลางดีอ่ะ เนี่ยยืนเนี่ย
มันเข้า
เออตรงกลางเลยเออ
<laughs>
หมดแล้ว Pop-up Store ผมดูซื้อของกันโอเคอยู่ นะ อ่ะ สบายใจแล้วอ่ะโบกมือ bye bye งานมีถึงวันที่เท่าไหร่นะ
หมดไวอ่ะ หมดไวหนึ่งเมถึงสามสิบ June
สามสิบ June June คือเดือน
June คือมิถุนายน
หรอที่
ใช่แล้วที่ MBK Center ชั้นสี่
โซน
ฝั่งนี้อันนี้โซน A โซน A ก็คือฝั่งโตคิวเก่าอะนะหรือถ้าเป็นตอนนี้ก็ฝั่งดองกี้อะนะ
<laughs> ฝั่งดงดงดองกี้
ดังกี้ดังกี้ดังกี้
<laughs> พอเหอะไป ไป let's go ไปกลับออก
โอ้ กำลังคิดว่าจะไปเอารูปปริ้นฟรีเลยแต่น่าจะนานใช่ไหม
โอ้ไม่เอาหรอก อืม
ถ่ายไกลๆมันไม่เห็นความดำมันก็น่ารักอยู่นะ
สรุปมันดำใช่ไหม
เอาอ่ะอ้วนอ่ะ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม <laughs> ไปเราหนีแล้วเนาะ
แต่ในงานเมื่อกี้มันไม่มีน้องไม่มีน้องหมาเลยนะ
ใช่ไหม
โอ้อยากให้มันมีน้องหมา
อ๋อเหรอ
น้องหมาน่ารัก
อ่ะไป กลับแล้วเนาะ
น้องหมาแสนรู้
bye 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 อ่าโอเคปิดหน้ากล้อง